แบบเหมือนเหมือนกินเหมือนกุ้ยช่ายเลยอ่ะ
เส้นหมี่สิงคโปร์อร่อยมากเลยชาลี
อยากกินกุ้ยช่ายไม่ใช่หรออยากกินอ่ะกุ้ยช่าย
เออกินกุ้ยช่าย
นั่นแหละ
อยากกินไส้นมไหมอยากกินไส้
เอ้ยไม่ เกี๊ยวซ่า
กุ้ยช่าย เดี๋ยวจ้ากี่ชิ้นพี่ มา
น้ำจิ้มด้วยครับ
อันไหนน้ำจิ้มมัน
อันไหนน้ำจิ้มมันอ่ะ
ที่มาเปล่าอร่อยกว่านะ
อันนี้คืออะไรนะ น้ำจิ้ม
สปาเกตตี้อีสาน เป็นยังไง
มีนี่ไส้กรอก
ต้มยำก็เสร็จเราเอง ต้มยำ
เผ็ดป่ะ
อืมใช่
ต้มยำอร่อยเนาะ
ไม่เผ็ดนะ เริ่มเผ็ดละ เผ็ดอ่ะ
เหมือนเด็กเลยว่ะ น้ำไม่น้ำ
ไม่เผ็ด
โอ้ยคิดถึงเกมคุณครูใหญ่ด้วยเนาะ เนาะครูเตี๋ยวจะได้เล่นเกมกันเนาะ
นั่งตบเองไหมล่ะ มันไม่มีใครนับ
คาแรคติ้งก็อยากอยากเล่นละคร สนุกอะ
ครูซอบอกแล้วให้
อยากเล่นละครเนี่ย
เดี๋ยวเล่นเนี่ย
เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวโอนายออกกันใครเป็นนางเอก ถ้าเดี๋ยวโอนายออกกันเราสี่คน
พี่รันนี้เลย พี่รันนี้กับพี่แอน
เออเราคิดตัวละคร
พี่อยากเป็นพระเอก
คิดตัวละคร
คือเล่นบท
อยากเล่นเป็นคนบ้า
นี่ยังไม่บ้าเกินเลย
นี่เขาขอสองลูก อยากเล่นบทอะไรที่แบบ
คน ใช้อ่ะเขาอยากเล่นมาก
อยากเล่นบทอะไรที่มันแบบแปลกๆอ่ะ
ดีนะตัวละครในเข้าเอง
เออคิดตัวละครเข้าเพลงแล้วก็มันรวมอยู่ในเรื่องเดียวกัน
พี่ว่าลูกชิ้นอีกเปล่า
หนูก็
มิสิคอล
เพลงเต้ก็ชนะตลอดเลยเธอผู้ไม่แพ้
เจ๊ก็ให้กำลังใจคนอื่น
จะบอกว่ารายการนี้เก่งมากที่ทำให้ภาพ ที่เราร้องเพลงกับแม็กแล้วก็ทุกคนรวมอยู่ในไอ้เมื่อเมื่อวันเมื่อวันนั้นอะเมื่อวันเสาร์อะ
อ๋อเนาะ
คือมันติดตาเราจนวันเนี้ย
คือคือคือวันนั้นที่เราเล่นกันมันมันมันเป็น feel ที่แบบ เล่นแบบสบายๆใช่ป่ะแต่กลายเป็นว่าพอแบบ
เอาไป
ภาพเข้ามามันกลายเป็นแบบโอ้โหอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เสียงที่แรกภาพมันไม่ขึ้นมางงเสียงใครอะไรเงี้ยดนตรีที่ไหนอะไรเงี้ย
ตอนแรกนึกว่าเขาเปิดเขาจริงๆหนูไม่เคยฟังเลยต้นฉบับเป็นไงหนูแบบโอ้โหแต่เพราะว่ะเจ๊เหรอไม่มาบอกให้หนู นับถือเลยเว้ย
ก็ทีนี้บอกเฮ้ยเสียงเรา
เออก็งงตอนพอฟังเอ้าเสียงเรานี่หว่า เอออะไรวะเนี่ยงงคือไม่เห็นไง
ผมอ่ะ มักมัก
แล้วมีเสียงแม็กซ้อนขึ้นมาท่อนหนึ่งค่ะ
อยากจะร้อง
I don't wanna close หรอ
อืมมัน
น้องน้อยทำเสียงแบบมักมักแบบโปรเจกต์เลยมักมัก
มักมัก
มีกอไก่มักมัก
มักมัก
เออ
เอาอารมณ์ไม่เลย
มากมาก
เออ
อืม
เอาละ
อืม
น้องแอนต้องไปเล่นพวก ละครเวทีแบบ คนคนใช้กับกับเจ้านายสถุนอะไรเงี้ย แบบแนวแบบ
น้องแอนเล่นเป็นอะไร
งานให้พวกคนใช้แบบ เนี้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบคุณนายคะ
เป็นสมศรี
บทบาทแค่คนใจเท่านั้น
สมศรีสี่สองสองอา
อุ้ย
อยากดูนะ
เก่าเก่านะ
จำได้ว่าอะไรนะ มีตอนไปเชียงใหม่ด้วย
เป็นคนใช้ที่เป็นหุ่นยนต์
ตลกดีอะน่ารัก ที่เขาทำอย่างนี้ตลกตอนจำได้ว่ามีตอนซื้อซอสมะเขือเทศด้วย แล้วก็บีบบีบบีบใส่ขวดอะไรก็ไม่รู้สมศรี
โอ้โหนี่ยังเกิดทันเลย
เฮ้ยเขาเคยดูเคยดู มีมีมีเอามาฉาย
มีสอง
จำได้ว่าเราประถมอะ
สองภาคหรือ
เราประถมเหมือนกัน
ห้า
มีพี่
สมศรีนะ
ที่พี่จินตลา
ใช่
อืมไม่หน่อย
เป็นสองภาค
เขาเกิดเขาเขาไม่ได้เกิดทันแต่เขาเขาเอามาย้อนหลังให้ดูนะ
ทำไมหนูเกิดไม่ทันนะคะ
น้องต่างกับเราห้าปีอะ
น้องต่างเราหก
อยากกินไหม
หกเลยเหรอ
แล้วพี่ทีอ่ะ
นี่เหรอ
เจ็ดปีอ่ะ
จริงๆคืนนี้เรียนเรียนเดียวกับแม็ก
อืม
อืมเพราะว่าแม็กอายุสี่
เออถามว่าแม็กเรียนช้าเหรอ
อยากดูอีก
ไม่แม็กเรียนเร็วดิเพราะแม็กเรียนเรื่องเดียวกับแม็กคือเราจบมัธยม
พอเราเห็นแม็กย้ายย้ายที่เรียนมาเยอะมากไงเราก็เลยแบบงงว่า แม็กเรียนเรียนเรียนช้าหรือยังไง
รวมระยะเวลาแม็กย้ายย้ายมาจนถึงเฉยห้าปี
เออแม็กเรียนเร็วเร็วเรียนเร็วไม่เรียนช้าเรียนเร็วใช่ไหม
เออ
เข้าเรียน ปหนึ่งตอนกี่ขวบ
ห้าขวบ สี่ห้าขวบ
ทุกคนเขาเริ่มกันหก
เอา
อืม
ถูก
ตอนเด็กอยากมากเลย
แต่ออฟแต่ออฟจะเริ่มช้ากว่าหน่อยเพราะออฟจะสมองตอนสิบขวบออฟจะสมองเท่าหก
เราเราห้า
ใช่ไหม
โกหก
ตอนนี้ก็
ตอนนั้นที่เราที่เราโดดหนังยางด้วยกันเนี่ยออฟ
บ้าเพอเจอ
เราเล่นหนังยางด้วยกันแล้วออฟก็แบบออฟก็แบบเกี่ยวหนังยางไม่ได้ออฟยังสมองยังไม่ไปอ่ะช่วงนั้น
เล็ก
เป็นลูกชิ้นเยอะมาก
โกหกคนทำไมก็ไม่รู้
ทุกวันนี้เราเอาก้านกล้วยมาทำเป็นปืนเลย
ตอนเด็กจำดีๆนะเวลา
ที่ที่พี่ออฟพี่ออฟแบบเล็งหนังยางแล้วเราบอกออฟเกี่ยวหนังยางออฟก็อย่างเงี้ย
บ้านเราอ่ะทำทอง
เขาก็แบบ
เงี้ยเออ
ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็หลับ
อุ้ยออฟทำ
ไหล
ไม่หมดมาลูกนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะตอนนั้นแหละสมัยนั้นเลย
วิ่งอยู่ก็เหยียบ ของตัวเองลื่นปึ้ง
เอาอะไรชี้อยู่นั่นน่ะ
เด็กอนุบาลอย่างเราอะตัวเล็กๆเงี้ยแล้วเพื่อนเราตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วเพื่อนเราไปข่มเด็ก
พร้อมซอสปฏิบัติ
เพราะสองมันตัวเล็กก็เงี้ยมันวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้ตลกอะขำอะอนุบาลตัวใหญ่ยักษ์มาก
เด็กวีรกรรมเยอะมาก
เกี๊ยว จี๊ดนึงอ่ะเอากินชิ้นนึง
ดื่ม
เอาเลยแอน
เขาจำได้ว่าเขาอะโดนแบบเพื่อนแกล้งด้วยก็
เกี๊ยวซ่า
นี่ไงเดี๋ยวเขา
ลงไม่ลงไปไหน
เพื่อนไหนว่าก็ไม่รู้ว่าตลกเพราะว่า
ชนกัน
มีเรื่องอะไรตลกเยอะแยะเพราะว่าอะไรมาแกล้งมาเปิดกระโปรงลงก็ชกเว้ย
อะไรวะเนี่ย แอนพูดดิแล้วตลกจังเลย
ตลกน้องตลกจังเลย น้องแค่มันตัวใหญ่ มันจะมีพุ่มไม้
ที่พลา
มันทำไป
ไป
ตอนนั้นอยู่อนุบาลเลย
อันนี้คืออะไรพี่ไม่รู้เลย
แป้งตกอ่ะแล้วมันวิ่งลงไปในกอนะกอต้นไม้
อยากทำให้เธอหันมา อยากทำให้เธอเข้าใจ
ปฏิบัติ
เหยียบตายหมดเลยมันเพื่อหาไปสีฟัน
มา
แล้วครูคือมันเล็กมากเว้ยแล้วมันเป็นกอใหญ่
ในที่สุด
ว่าเนี่ยน้อง
และคงไม่มีผู้ใด
ทำไปสิฟันตก
ท่วมแล้ว
รัก
เสร็จแล้วก็เหยียบไปกับไม้
จะ ดีเท่าเธอ
บอกว่าแม่ต้องหาตังค์โรงเรียน
ช่วย
ตลกมากแล้วมันก็ร้องไห้บอกว่าแค่แฟนสีฟันตกเอาอะไรกับผมแล้วนะ มันก็สงสารอ่ะ
อยากกินยำผลไม้
มันอยู่ปสองไปอยู่ปหนึ่งปสองไปรับน้องแล้วก็หาที่ซื้อ
อะไรเนี่ย
มันร้องไห้มันไม่ยอมมาโรงเรียนเลยเว้ยเพราะมันเหยียบไอ้นั่นน่ะ ตลกเลย
เด็กอะไม่รู้เรื่อง
อืม เขาครูไม่ชอบเล่นมาดโหดอ่ะ
เขาเขาเห็นหลังเขาแล้วหลังเขาน่ารักขอทำยังสิ
ตัวดำด
นั่นไงลูกชาม
ไม่เขาจะชิมเขาจะกินต้มยำ
แต่มันสวยอ่ะ
ยังไม่จบใช่ไหมของเขายังไม่จบใช่ไหม นิวลูกพี่ขอผลยำผลไม้ทีได้ป่ะ โอเคหยิบเองนะ
เจ๊อยากกินอะไรเยอะๆบ้าง
อะไรนะลูก
อยากกินอะไรเยอะ
มันมีอะไรเยอะๆอยากกลับไปโดดหนังยาง
ๆไม่มี นะ
เครียด
งั้นต้องกินให้หมดห้ามเหลือสัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
ห้ามเหลือเลยนะ
น้องๆออกจากบ้านไปน่าจะโรงเรียนรามไปด้วยเนาะ
เอ้ยคิดเหมือนกันแต่กูนิวกลัวเรียนไม่ไหว ตอนแรกนิวคิดแล้วว่าเข้าปวชหนึ่งอ่ะนิวจะเรียนรามไปด้วย แต่
ที่โรงเรียนไว้
กลัวไม่ไหว
พี่บอกเอาผลไม้ให้มันตักแต่พริกอะลูก
หนูบอกว่าหนูบอกว่าแก้ต้องกินหมดทุกชิ้น
แอปเปิลเพียบเลย
เขากลัวเรียนไม่ไหวอ่ะ
ก็เลือกเลือก
อร่อยมาก
คณะที่มันเหมาะกับเราด้วยอ่ะไม่ต้องแบบ
เจ๊กินแล้วฉุน
เน้นหนักมาก
ฉุนที่จมูกป่ะ
วิชาเนี้ยมันต้องต้องใช้เวลาอ่านจะได้เราไม่ได้อยู่แล้ว